น้องพริกปลูกด้วยน้ำก็ได้เยอะอยู่นอนเพื่อนนี่ เนาะชรึบไปเลยนี่ กิ่งนี้แม่หักไปเลยเนาะเพื่อนเนาะ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับคุณแม่วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บพริกสดเราจะเอามาทำกุ้งจ่อมทรงเครื่องเนาะแม่เคยแบ่งปันสูตรกุ้งจ่อมทิพรสไปเนาะทีนี้กุ้งที่เอามาทำกุ้งจ่อมฝั่งเมืองนอกเนาะถ้าเป็นกุ้งที่แช่แข็งส่วนใหญ่เขาจะแช่เกลือมาแล้วทีนี้เวลาเราเอาไปดองเนาะรสชาติก็จะเค็มกว่าปกตินั่นเองวันนี้กุ้งจ่อมทรงเครื่องเนาะก็จะช่วยลดความเค็มได้อะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเก็บพริกสดกันเลยค่ะเข้ามาในกรีนเฮาส์แล้วเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปเก็บพริกสดแล้วก็เราจะตัดแต่งกิ่งเขาด้วยเนาะ เพราะว่าเขายาวชะลูดจะไปถึงหลังคาละ ต้นพริกอันนี้มีอายุได้สองปีเนาะแล้วก็แม่เคยปลูกพริกเอาไว้นานสุดประมาณสามปีนะแต่ทีนี้เนาะถ้าต้นเริ่มไม่สวยอะไรเงี้ยแม่แนะนำให้ปลูกใหม่ไปเลยเนาะแล้วก็แม่บ้านต่างแดนบางท่านเนาะก็จะเพาะต้นกล้าในช่วงนี้แต่ว่าเขาจะใช้แสง จากหลอดไฟช่วยไม่งั้นต้นกล้าก็จะยาวยืดเนาะเดี๋ยวแม่ก็จะมาเริ่มต้นเก็บแล้วก็จะตัดกิ่งเขาไปเลยเนาะ เห็นไหม <laughs> จะไปถึงหลังคาแล้วแม้จะมาตัดไปทั้งกิ่งไปเลยนะแล้วก็สังเกตเนาะเขาจะมีพวกแมลงพวกอะไรในช่วงหน้าหนาวเนาะชรึบไปเลยนี่แม้ตัดมาทั้งกิ่งก้านแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเด็ดเอาแต่เม็ดพริกออกเนาะอันนี้ก็คือพอได้นะ อ่า จะเป็นต้นพริกที่ซื้อพี่ยานีมาอีกทีนะชรึบไปเลยนี่ ช่วยตัดแต่งเขาไม่ให้ยาวเนาะ ชรึบไปเลย จากประสบการณ์ที่อาแม่ปลูกพืชผักในน้ำเนาะเวลาที่เอาปลูกเขาส่วนใหญ่เขาจะยาวแบบชะลูดชะลูดอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าเขาพยายาม หาแสงนั่นเอง ชรึบ อ่าตกแต่งไปในตัวเวลาซื้อกินคือแพงมากนะขอบอก เมื่อกี้เป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นชี้ฟ้านั่นเองชรึบ ชรึบอุ้ยหล่นไปละ ชี้ฟ้าที่ร่วงหล่นมาแล้วก็เพื่อนเพื่อนแบบ <laughs> เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะพริกของแม่จะปลูกด้วยเอ่อก้อนหิน เอ่อเป็นดินเผามวลเบาเนาะแล้วก็ สารอาหารก็จะมาจากมูลน้องปลาดูอุณหภูมิอ่ะตอนนี้ สิบสองจุดแปด เนาะอย่างน้องพริกเขาจะทนทนอากาศหนาวดีกว่ามะเขือนะ อ่านี่เลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเก็บฟากนู้น ฟากนู้นจะเป็นพริกอะอย่างว่า <laughs> แต่ลักษณะพริกเขาจะออกแบบยาวๆเนาะ อ่า อันนี้หนึ่งตะกร้าค่ะ โอ้ ข้างบน ข้างบน เดี๋ยวค่อยปีน เดี๋ยวค่อยปีนทีหลัง น้องพริกเขาสุกจนแบบเหี่ยวไปแล้ว ตัดแบบนี้ไปเลย ไปตกแต่งเขา ก็กลับจากไทยเนาะ อากาศน่าจะเริ่มอุ่นขึ้น น่าจะมีพืชผักลงเนาะ เพราะว่าน้องน้องปลาเขาจะขาดผักไม่ได้ อย่างอะควาโปนิกเนาะจำนวนของพืชผักแล้วก็ปลา ก็คือต้องสมดุลกันนั่นเอง อันนี้คือหักไปมันก็จะมีทั้งแบบพริกเขียวที่ยังไม่สุกดีด้วยเนาะ ชรึบ ซื้อกินอ่ะเจ็ดเม็ดเก้าเม็ดอะไรเงี้ย เออสี่สิบกว่าบาทนะ คือข้าวของทุกอย่างนะ ถ้าอะไรที่เราทำไม่ได้ <laughs> ห้ามบน <laughs> กิ่งนี้แม่หักไปเลยเนาะเพื่อนเนาะ โอ้หักไปละ ชรึบ นี่ เราก็จะง่ายๆแบบนี้ไป เดี๋ยวแม่เด็ดพริกให้เสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องที่จะทำกุ้งจ่อมทรงเครื่องเนาะ ใครที่เอากินกุ้งจ่อมแล้วเค็มเนาะ ลองดูว่าลองปรุงดูก่อนเนาะว่าโอไหม เราดูปีนี้เนาะว่าแม่จะลงพริกสายพันธุ์อะไรบ้าง เดี๋ยวขอไปซื้อเมล็ดหิ้วมาจากเมืองไทยก่อนเนาะ แล้วก็เวลาตำส้มตำมาแนะนำเอาพริกแห้งเนาะจะอร่อยกว่าพริกสดเยอะเลย เออ อันนี้ก็จะเคล็ดลับในการตำส้มตำยังไงให้อร่อยนะ เวลาเราไปซื้อส้มตำเราก็จะแอบมองแม่ค้าเนาะ เอ๊ะ ทำไมแม่ค้า <laughs> ใส่อะไร ทำไมถึงอร่อย เออ เราก็กลับไปซื้อซ้ำของเขาเนาะ แล้วก็ อ่า เนาะ นอกจาก อ่า ผงนัวแล้วเขาใส่อะไรถึงอร่อย แม่ก็เห็นเนาะ เออ เขาใส่ทั้ง อ่า พริกสดแล้วก็พริกแห้งด้วยเนาะ อย่างพริกแห้งก็จะช่วยในเรื่องของสีด้วยเนาะ แล้วก็เขาจะนัว นัวกว่าพริกสดอย่างเดียวอะ ลองดูเนาะเพื่อน อ่า พอได้อยู่นะ เฮ้ย ได้เยอะอยู่เด้ น้องพริกปลูกด้วยน้ำก็ได้เยอะอยู่เนอะเพื่อนนี่ แม่อยู่คนเดียวก็กินกับพี่ไมเคิลสองคนแค่นั้น แบบเนี้ยโอเคเลย แล้วก็สามารถแช่แข็งได้เนาะ ถ้าเรายังไม่มีเวลาที่จะอบแห้งตากแห้ง เอาไปแช่แข็งได้นะ อ่า เดี๋ยวเราไปโผล่กันที่ในรถบ้านกันเลยค่ะ
มาดูส่วนผสมหลักๆเนาะแม่ก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาล เสร็จแล้วก็จะเป็นผงนัว ปริมาณคือตามที่เราชอบได้เลยเนาะ เพราะว่ากุ้งจ่อมที่ดองก่อนหน้า รสชาติเขาจะออกเค็มเนาะแม่ก็จะเอาน้ำของกุ้งจ่อมออกให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องปรุงเนาะว่ามีอะไรบ้างจากการหั่นซอยขิงเนาะ
เริ่ม
เอาเปลือกขิงอะไรออกให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาหั่นบางๆก่อนที่จะมาซอยเป็นเส้นแบบนี้นะ อย่างขิงเนาะเวลาเราซอยเสร็จแล้วถ้าเราต้องการให้เขาอยู่ได้นานเนาะสามารถเอาแช่น้ำเปล่าก็คือล้างน้ำออกรอบหนึ่งขิงก็จะสดแล้วก็อยู่ได้นานเนาะเสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกสดเนาะวันนี้แม่ใช้ทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงเนาะสีก็จะได้สวย จากนั้นก็จะเป็นหอมแดงเนาะฝั่งเมืองไทยก็จะเป็นหอมแดงคนอยู่เมืองนอกใช้เป็นชาลอตได้เลยนะจากนั้นก็จะเป็นตะไคร้ถ้าไม่มีก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะส่วนผสมทุกอย่างแล้วแต่เราได้เลยเพราะว่าถ้าแม่อยู่เมืองไทยเนาะแม่จะใส่มะเขือคืนด้วยนะความนัวก็จะมาจากมะเขือคืนได้อีกเริ่มต้นปรุงรสด้วยผงนัวจากนั้นก็เป็นน้ำตาลทรายนะแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ชิมเอารสชาติตามชอบได้เลยส่วนใหญ่เนาะกุ้งจ่อมแม่ค้าก็จะปรุงรสมาให้ในเบื้องต้นก็จะออกรสชาติเค็มแล้วก็เปรี้ยวตามนั่นเองอ่ะแม่มาใส่หอมแดงซอยใส่ขิงซอยแล้วก็พริกสดเนาะให้เพื่อนๆเนาะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมเอารสชาติตามชอบได้เลยนะมีพี่น้องบางท่านสอบถามมาว่ากุ้งที่จะเอามาทำกุ้งจ่อมเนาะต้องใช้เป็นกุ้งลวกหรือกุ้งอะไรเนาะ พี่น้องภาคอื่นที่อาจจะยังไม่รู้จักกุ้งจ่อมอ่ะแม่ใส่ตะไคร้ลงไปเนาะกุ้งจ่อมเราจะใช้เป็นกุ้งสดมาทำกุ้งจ่อมนั่นเองจะคล้ายๆปลาร้าเลยนะเสร็จแล้วก็คือเนาะเราชิมรสตามชอบได้เลยก่อนที่จะตักใส่ถ้วยเนาะเวลาเรากินกุ้งจ่อมเนาะเราจะไม่ได้กินกุ้งจ่อมอย่างเดียวไม่งั้นเขาจะออกรสชาติเค็มเนาะเราจะกินกุ้งจ่อมเคียงกับกับข้าวอย่างอื่นเวลาที่เรากินข้าวเนาะหรือไม่ก็คือกินกุ้งจ่อมกับผักสดแบบนี้ผักลวกก็ได้ยิ่งสมอเข้ากันมากๆแล้วก็ในอะควาโปนิกก็ยังมีใบบัวบกแล้วก็มีผักแพรวที่ทนหนาวได้ดีในกรีนเฮาส์เนาะอ่าเพื่อนๆลองเอาสูตรในการทำกุ้งจ่อมทรงเครื่องไปทำทานกันดูแล้วก็แม่แชร์สูตรทำกุ้งจ่อมไปแล้วลองดูกันเนาะอ่ามาทานด้วยกันค่ะ